ค่ะพามา ชม บวบนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่ม ออกดอกออกผลแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนจริงๆแล้วมัน ออกเยอะเลยนะคะ นี่ตัดทิ้งไปได้เยอะแล้วค่ะ มันคุมกัน เยอะเกินไปก็เอาไว้พอกิน พื้นที่มันมีไม่ปลูกไม่เยอะเนาะ หน้าบ้านก็มี ไม่ค่อยมาก หลังบ้านก็ มีไม่ถึงงานค่ะ แล้วก็ยังจะปลูกอะไรอีกหลายๆอย่างค่ะ แต่ปีนี้ลงมะเขือเทศเยอะ แตงโมก็ พอประมาณค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามให้หน่อยนะคะ ติชมเข้ามาได้นะคะ จริงๆเราไม่เก่งเลยค่ะ ทำเครื่อง เกี่ยวกับคอมอะไรทำไม่เป็นค่ะ ให้ลูกช่วยสอน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ